สวัสดีค่ะทุกคน เคยรู้สึกไหมคะว่าบางครั้งอะไรที่มันถูก รัดแน่นเกินไป พอได้รับการปลดปล่อย และมันจะพุ่งทะยานได้เร็วยิ่งกว่าเดิม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่คล้ายๆกันนี่แหละค่ะ แต่เป็นเรื่องของหุ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่ม สมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนโปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอนหุ้นการเงินสหรัฐอเมริกา พลิกเกมธุรกิจปลดแอกกฎเกณฑ์ เพื่อนๆ เคยได้ยินคำว่า กฎระเบียบที่เข้มงวดไหมคะ ในโลกธุรกิจโดยเฉพาะภาคการเงินกฎเหล่านี้ ก็เหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยจำกัดการเคลื่อนไหว การลงทุน และแม้แต่โอกาสในการเติบโตของบริษัทต่างๆ หลังวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันแปด สหรัฐอเมริกา ได้ออกกฎหมายที่เข้มงวดมากๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีก กฎหมายที่ดังที่สุดก็คือ Dodd-Frank Act หรือพระราชบัญญัติปฏิรูป Wall Street และคุ้มครองผู้บริโภค Dodd-Frank ค่ะ กฎหมายนี้ออกมาเพื่อควบคุมธนาคาร และสถาบันการเงินไม่ให้ก่อความเสี่ยงมากเกินไป เช่น กำหนดให้ธนาคารต้องมีเงินสำรองมากขึ้น จำกัดการลงทุนในบางประเภท และปกป้องผู้บริโภค แต่ในอีกด้านหนึ่ง หลายคนก็มองว่ากฎเหล่านี้มันหนักเกินไป จนทำให้ธนาคารต่างๆ อึดอัดทำธุรกิจยากขึ้น และไม่สามารถแข่งขันได้อย่างเต็มที่ค่ะ ทีนี้ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าจู่ๆโซ่ตรวนเหล่านั้นมันถูกปลดออก หรือคลายลงสักหน่อยล่ะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราเรียกว่า นโยบายลดกฎระเบียบหรือ Deregulation ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในสหรัฐอเมริกา และนี่คือเหตุผลที่ทำไมหุ้นกลุ่มการเงินสหรัฐอเมริกา ถึงน่าจับตามองเป็นพิเศษในตอนนี้ ทำไมการลดกฎระเบียบถึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหุ้นการเงิน ง่ายๆเลยค่ะ มันเหมือนกับการที่นักวิ่งที่เคยถูกถ่วงน้ำหนัก พอเอาถ่วงน้ำหนักออก เขาก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น พุ่งทะยานได้ไกลขึ้นยังไงล่ะคะ การลดกฎระเบียบก็ส่งผลลัพธ์คล้ายๆกันกับสถาบันการเงินค่ะ หนึ่ง ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ลองคิดดูสิคะ ธนาคารใหญ่ๆ ต้องมีทีมงานนับร้อยนับพันคน ที่คอยดูแลเรื่อง กฎหมายกฎระเบียบการทำรายงาน ส่งหน่วยงานกำกับดูแล ไหนจะค่าใช้จ่ายในการลงทุนระบบซอฟต์แวร์ เพื่อให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ อีกมากมาย ถ้ากฎเหล่านี้ถูกลดทอนลงต้นทุนเหล่านี้ก็จะลดลงตามไปด้วย เงินที่เคยต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องหยุมหยิมพวกนี้ ก็จะสามารถนำไปใช้ในการลงทุนขยายธุรกิจ หรือแม้แต่ปันผลคืนให้กับผู้ถือหุ้นได้มากขึ้น นั่นหมายถึงกำไรที่อาจจะสูงขึ้นนั่นเองค่ะ สอง เพิ่มโอกาสในการปล่อยสินเชื่อ และการลงทุน เมื่อกฎระเบียบผ่อนคลายลงธนาคาร ก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการพิจารณา ปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อธุรกิจขนาดเล็ก สินเชื่อส่วนบุคคล หรือแม้แต่การลงทุนในโครงการต่างๆ ที่เคยถูกจำกัดวงเงินไว้ นอกจากนี้ยังอาจมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นกว่าเดิม เช่น แต่ก่อนถ้าจะออกผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่าง ต้องขออนุญาตจากหลายหน่วยงาน ตรวจสอบซับซ้อน พอคลายกฎก็ทำได้คล่องตัวขึ้นค่ะ การที่ธนาคารสามารถปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น แปลว่ามีรายได้จากดอกเบี้ยมากขึ้น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจธนาคารเลยนะคะ ตัวอย่างแรก ลองนึกภาพธุรกิจขนาดเล็กในอเมริกา ที่ต้องการเงินทุนไปขยายร้านกาแฟ หรือสตาร์ทอัพที่กำลังคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ถ้าแต่ก่อนการขอสินเชื่อยากเย็นแสนเข็ญ ต้องใช้เอกสารเยอะแยะ มีข้อจำกัดเยอะ พอมีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ ลงธนาคาร ก็อาจจะพิจารณาอนุมัติสินเชื่อได้รวดเร็วขึ้น ง่ายขึ้นทำให้ภาคธุรกิจจริง สามารถขับเคลื่อนไปได้ และธนาคารก็ได้รายได้จากการปล่อยกู้ตรงนั้นด้วยค่ะ สาม โอกาสในการควบรวมกิจการ M และ A การลดกฎระเบียบยังเปิดโอกาสให้ธนาคารขนาดใหญ่ สามารถเข้าซื้อกิจการธนาคารขนาดเล็ก หรือสถาบันการเงินอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ ลองนึกภาพแบบปลาใหญ่กินปลาเล็ก เพื่อขยายจักรวรรดิธุรกิจให้กว้างขวางขึ้น การควบรวมกิจการจะช่วยให้ธนาคารที่เข้าซื้อมีขนาดใหญ่ขึ้น มีส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้น มีฐานลูกค้ากว้างขึ้น และยังช่วยลดต้นทุนจากการรวมศูนย์การบริหารจัดการอีกด้วย ตัวอย่างที่ สอง สมมุติว่ามีธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan หรือ Bank of America ที่ต้องการขยายสาขาไปในรัฐใหม่ๆ หรือต้องการเพิ่มฐานลูกค้าในกลุ่มเฉพาะ การซื้อกิจการธนาคารภูมิภาคขนาดเล็กที่มีเครือข่ายแน่นหนาในพื้นที่นั้น นั้นจะทำได้ง่ายและรวดเร็วกว่า การไปตั้งสาขาใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงการเติบโตของปลาใหญ่ที่จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก Dodd-Frank Act กับคลื่นการลดกฎระเบียบ ย้อนกลับไปที่ Dodd-Frank Act กฎหมายนี้ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดความเสี่ยงระดับระบบอีกครั้ง แต่มีข้อวิจารณ์ว่ามันสร้างภาระหนักให้กับธนาคาร โดยเฉพาะธนาคารขนาดเล็กและขนาดกลางในภูมิภาคค่ะ เพราะกฎที่ซับซ้อนและต้นทุนการปฏิบัติตามไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ไม่ว่าคุณจะเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลก หรือธนาคารเล็กๆในเมือง การต้องปฏิบัติตามกฎชุดเดียวกันทำให้ธนาคารเล็กๆ เสียเปรียบ และไม่สามารถแข่งขันได้ ดังนั้น เมื่อมีการพูดถึงการลดกฎระเบียบ ก็มักจะมุ่งเป้าไปที่การผ่อนคลายข้อกำหนดบางอย่างของ Dodd-Frank โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับธนาคารภูมิภาคค่ะ เช่น การลดเกณฑ์การเป็น Systemically Important Financial Institution หรือ เอส ไอ เอฟ ไอ ที่ต้องถูกกำกับดูแลอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษ หากธนาคารบางแห่งหลุดจากเกณฑ์นี้ได้ ก็จะสามารถดำเนินธุรกิจได้คล่องตัวมากขึ้นทันทีค่ะ ตัวอย่างที่ สาม ธนาคารภูมิภาคอย่าง พี เอ็น ซี Financial หรือ Truist Financial เดิมคือ บี บี และ T และ SunTrust ที่ควบรวมกัน เคยต้องแบกรับภาระต้นทุนด้านกฎระเบียบเทียบ เท่ากับธนาคารขนาดใหญ่ระดับโลก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ หากมีการปรับลดเกณฑ์ต่างๆ ลง ธนาคารเหล่านี้จะสามารถนำเงินที่เคยต้องจ่ายไปกับการปฏิบัติตามกฎ มาลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือขยายบริการให้กับชุมชนของพวกเขาได้มากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อผลลัพธ์กำไร และโอกาสการเติบโตของพวกเขาในระยะยาวค่ะ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องระวัง แน่นอนค่ะ เหรียญย่อมมีสองด้านการลดกฎระเบียบก็เหมือนการปล่อยให้นักวิ่งที่เคยถูกรัดแน่น ได้วิ่งอย่างอิสระมากขึ้นก็จริง แต่ถ้าไม่มีการควบคุมที่ดีพอ ก็อาจนำไปสู่การเสี่ยงที่มากเกินไปได้ จนอาจเกิดปัญหาใหม่ๆ ตามมาในอนาคต เช่น การปล่อยสินเชื่อที่ไม่มีคุณภาพ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป ผู้ลงทุนจึงต้องศึกษาข้อมูลและพิจารณาอย่างรอบคอบเสมอค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ นโยบายลดกฎระเบียบในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการผ่อนคลาย Dodd-Frank Act กำลังสร้างโอกาสครั้งสำคัญให้กับหุ้นกลุ่มการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดภาระต้นทุนที่เคยสูงลิ่ว เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำธุรกิจ และเปิดประตูสู่การเติบโตใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสินเชื่อ หรือการควบรวมกิจการ ถึงแม้จะต้องพิจารณาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น แต่ศักยภาพในการเติบโตของหุ้นกลุ่มนี้ ก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ